สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับทุกท่านของอาจารย์ณรีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดา ทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันกับอาจารย์ณรีในการทำคลิปดวงความรักนะคะ ดวงความรักของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนค่ะ ชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกันนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2568 นี้นะคะ ชาวธาตุดิน มาดูพลังงานของชาวธาตุดินกันนะคะสำหรับวันที่ในการแบ่งราศีนะคะ แบ่งตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ คลิกดูรายละเอียดได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ถ้าเกิดแบ่งแบบอื่นแล้วมันตรงเอาตามนั้นนะคะ เพราะว่าตรงนี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมค่ะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะอาจารย์ณรีจะอ่านตามไพ่ที่ขึ้นมานะ ไพ่อาจจะมีการสลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะคะ โอเคสำหรับใครอยากดูเป็นดวงส่วนตัว แอดไลน์มาได้ค่ะ ณรีลดา65 รายละเอียดค่าคุยอยู่ภายใต้ชื่อคลิปค่ะ พลังงานใบแรกนะคะ ของความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนของชาวธาตุดินนะคะ A blessing of forgiveness มันมีเรื่องราวอะไรนะคะ ที่ทำให้คุณผิดหวังเสียใจหรือเปล่านะคะ เหมือนกับว่ามันจะมีคำขอโทษนะคะ จากฝ่ายหนึ่งที่อาจจะทำผิดพลาดนะ หรือเขาทำให้คุณเสียใจ หรือคุณทำให้เขาเสียใจนะคะ อาจจะมีการขอโทษขอโพย มีการให้อภัยกันนะคะ ใบที่สองนะคะ A blessing on growing older หรือว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณทั้งคู่เนี่ย มันมีอะไรที่ผูกมัดกันนะคะ หรืออาจจะเป็นการใช้เวลาคบหากันมาสักระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรือบางคู่อาจจะเหมือนกับ มันผ่านมาเป็น เรื่องราวที่ยาวนานนะคะ มันมีความผูกพันที่เนิ่นนานมาแล้วนะ หรือเป็นซีรีส์ที่หลายภาคหลายตอนจบแล้วก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้คุณสองคนเหมือนกับมันมีการเติบโตขึ้นนะ หรืออาจจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเติบโตขึ้น มีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะ อาจจะมีมุมมองในความรักที่มันแตกต่างเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมก็ได้นะ อาจจะทำให้ มันมีผลนะคะ ต่อความรักของคุณในการที่อีกฝ่ายหนึ่งมีเหตุผล มีความเข้าอกเข้าใจในหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นมากขึ้นก็ได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะกับไพ่ Oracle อีกหนึ่งชุดนะคะ Sensuality นะคะ พลังงานของความ อ่อนไหวนะคะ ความรักที่เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะคะ มันทำให้คุณรู้สึกอ่อนไหวนะ ทำให้คุณรู้สึกอ่อนแอไปกับ ความสัมพันธ์นี้มากๆเลยหรือเปล่านะคะ แต่ว่ามันก็ยังมี passion นะคะ ดูสิ มันก็ยังอยากให้ความรักครั้งนี้มันไปด้วยกันต่อนะ หรือคุณอาจจะเหมือนกับรักเขามากนะคะ รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้หรือเปล่านะ หรือเป็นมหากาพย์แห่งความรักที่มัน สุขเศร้าเหงาทุกข์นะคะ ทั้งรัก หวานทั้งรักขมกันหรือเปล่านะ Tenderness นะคะ True love compassion ตัดกันไม่ขาดจริงๆนะคะ เหมือนกับรักมากอะนะคะ เป็นความรักที่ท่วมท้นจิตใจมากๆนะคะ ปล่อยไปไม่ได้นะคะ หรือ compassion มันมีความรู้สึกที่ทั้งรักทั้งสงสารทั้งเห็นใจอีกฝ่ายหนึ่งมากๆนะคะ อยากดูแลอยากช่วยเหลือ อยากคอยสนับสนุน อยากคอย support เขา ทั้งๆที่ความรักครั้งเนี้ยมันก็อาจจะทำร้ายคนที่คอยให้ความสงสาร อีกฝ่ายหนึ่งมากๆก็ได้นะคะ รักเองเจ็บเองนะ เป็นความรักที่เหมือนกับเป็นผู้ให้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวขอดูเรื่องราวจากไพ่ทาโร่กันก่อนนะ ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุดินนะ โอ้ยกินดราม่ามา <laughs> มากเลย มาลุ้นกันนะคะ พลังงานใบแรกเป็นไพ่ของราชินีดาบค่ะ ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนที่ค่อนข้างเอาแต่ใจหรือมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากๆนะคะ เป็นคนที่สู้ชีวิตนะ เป็นคนที่อาจจะผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายเลยก็ได้นะคะ มีไพ่ของ ชาริออตนะคะ ไพ่อัศวินนะคะ เป็นคนไกล เป็นชาวต่างชาตินะคะ เป็นพลังงานของชาวลัคนา ราศีกรกฎก็ได้ค่ะ เป็นความรักทางไกลที่มันมีระยะทางเข้ามานะคะ มีไพ่ของ10ดาบ หรือว่ามันเป็นความรักที่มันดูห่างหายออกไปหรือเปล่านะคะ หรือมีลักษณะของการเหินห่างไปของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า โอ้ ทำไม10ดาบเสร็จนะคะ กลับมา4ดาบ เอ้ย กลับมา4ไม้เท้า กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนที่ห่างหายไปแล้วก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่านะ หรือไปไปมามาหรือรักๆเลิกๆ มีไพ่ของอัศวินไม้เท้านะคะ พลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูค่ะ โอ้ lovers นะคะ พลังงานชาวลัคนาราศีมิถุน รักมากนะคะ เหมือนรักมากขาดกันไม่ได้นะคะ มีพลังงานของแรงดึงดูดอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ ในเรื่องราว ความสัมพันธ์นี้นะ หรือมีเรื่องของเพศรสที่มันลึกซึ้งนะคะ ขาดกันไม่ได้จริงๆเข้ามาร่วมด้วยนะคะ ดูกันต่อนะ เป็นไพ่ของ9ดาบ ทำไมมันเป็นความรักที่ดู ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณรู้สึกคิดมากวิตกกังวลมากๆนะคะ หรือคุณเป็นห่วงเป็นใยเขามากๆหรือเปล่านะ ในความสัมพันธ์นี้นะคะ มีไพ่ของ Justice ด้วย มันอาจจะมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่ติดอยู่ในความสัมพันธ์นะคะ หรือเป็นความรักที่มันมีอุปสรรคในเรื่องของการไม่ได้ให้สถานะที่ชัดเจนนะคะ เป็นไพ่ของ อัศวินดาบนะคะ หรือมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดที่อยากใช้สถานะโสดนะคะ ไม่ยอมให้สถานะคำว่าแฟนกับอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า เป็นไพ่ของ Judgment ค่ะ แต่ว่า เรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ถูกกำหนดมาแล้วนะคะ เป็นทั้งคู่บุญ เป็นทั้งคู่กรรมของกันก็ได้นะ ต่อให้อยากจะตัดขาดจากกันจริงๆ มันก็วนกลับเข้ามาใหม่ในความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแรงดึงดูดอะไรนะคะ ที่ทำให้เขากับคุณเนี่ย ยังถูกดึงดูดให้มันอยู่ในวังวนชีวิตของกันและกันมากๆก็ได้ นะ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะคะ ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงนะคะ ชาวธาตุดิน มีไพ่ของ พระสังฆราชนะคะ ไพ่ของไฮโรแฟนต์ เป็นไพ่ของสี่ดาบค่ะ เป็นไพ่ของเดทนะคะ 13 6เหรียญค่ะ มีไพ่ของราชินีนะคะ Empress 2ดาบค่ะ แล้วก็ ราชาดาบค่ะ มีไพ่ของ9เหรียญนะคะ โอ้โห ทีเนี้ยถ้าเกิดว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไม่ได้ติดเป็นลักษณะของคบซ้อนนะคะ ก็อาจจะเป็นลักษณะของ เป็นคนโสดกับคนโสดด้วยกันนะคะ แต่มีคนโสดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ไม่ต้องการมีสถานะนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ก็ได้นะ คือต้องการอยู่ในความสัมพันธ์แต่ ไม่ได้อยากให้สถานะก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้นะคะ เพราะว่าไพ่9เหรียญน่ะ มันก็เป็นไพ่ของคนที่หวงแหนชีวิตโสดมากๆนะคะ หรือไพ่ของพระสังฆราชก็เป็นไพ่ที่เหมือนกับว่า รักในการทำงานนะคะ เพื่อคนอื่น การทำงานเพื่อสังคมนะคะ ในเรื่องของ การก้าวหน้าในหน้าที่การงานนะคะ การรักษาภาพลักษณ์อะไรหลายสิ่งหลายอย่างก็ได้นะคะ อารมณ์แบบนี้ มันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะสี่ดาบที่อดทนแล้วก็รอคอยมากๆนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะเคยมีการบอกลากันเกิดขึ้น มีการห่างหายกันไปเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่า พออีกฝ่ายหนึ่งกลับมางอนง้อขอคืนดีนะคะ6เหรียญนะคะ อีกฝ่ายหนึ่งก็ใจอ่อนมากๆนะคะ ให้อภัยนะคะ หรือให้ความช่วยเหลือทุกสิ่งอย่างเลยก็ได้เท่าที่จะให้ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นคุณนะชาวธาตุดินที่คุณอาจจะดูแลเขานะ เหมือนเขาเป็นญาติสนิทเป็นคนในครอบครัวของคุณเลยก็ได้นะ หรือคุณเป็นสายเปย์สาย take care สายดูแลมากๆนะคะ ดูแลปกป้องเขามากๆก็ได้นะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยสองดาบ เขาอาจจะไม่ได้ให้ความหวังหรือไม่ได้ให้ความชัดเจนอะไรกับคุณเลยนะคะ ไม่ได้ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูมั่นคงมันดูจริงจังขึ้นมาเลยก็ได้นะคะ หรือเป็นลักษณะของการผัดผ่อนนะคะ การพูดไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เป็นคำพูดที่เหมือนกับเชื่อถือไม่ได้ก็ได้นะ แต่คุณยังคงมั่นคงนะ กับความสัมพันธ์นี้นะคะ เหมือนคุณรับสถานะได้นะ คุณรับสภาพได้ว่า คุณคบหาดูใจกับเขา คุณจะต้องมีหน้าที่ปกป้องดูแลเขานะคะ นะ แล้วก็9เหรียญน่ะนะคะ คุณก็ยังต้องใช้สถานะโสดของคุณต่อไปนะคะ ทีนี้ความเป็น Empress กับ Emperor อาจารย์ว่าคุณสองคนน่ะ ก็น่าจะมีอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ากันได้ดีนะคะ เป็นลักษณะที่เหมือนกับมันเป็นคู่กันจริงๆนะคะ แต่ว่าทำไมมันเป็นไพ่ของ9เหรียญที่ขึ้นมาที่ทำให้ อาจจะ เหมาะสมกันเข้ากันได้ดีนะ แต่ว่ามันต้องต่างคนต่างอยู่นะคะ หรือต่างคนต่างโสดอะไรบางอย่างตรงนี้หรือเปล่านะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปนะคะ ให้กับชาวธาตุ ลมหน่อย เอ้ย ชาวธาตุดินหน่อยนะคะ ขอดูบทสรุปความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เป็นไพ่ของอัศวินถ้วยค่ะ แล้วก็อัศวินเหรียญนะคะ มีพลังงานชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกขึ้นมานะ หรือชาวธาตุดินด้วยกันนะคะ มังกรพฤษภกัน สองไม้เท้าค่ะ สามดาบนะคะ เป็นไพ่ของสเตรนค่ะ มันเป็นไพ่ของแฮงแมนนะคะ Wheel of Fortune ค่ะ ราชาไม้เท้าค่ะ โอ้โห บทสรุปความรักของชาวธาตุดินนะคะ ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนนี้นะอาจารย์ว่าเรื่องราวความรักระหว่างคุณกับเขาเนี่ย บางคู่นะคะ มันอาจจะเหมือนกับว่า มีบางคนที่พยายามออกไปนะคะ คบซ้อนหรือคุยหลายคนนะคะ มันมีไพ่สามดาบขึ้นมาเหมือนกันนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดีไปกว่าความสัมพันธ์นี้นะคะ ทำให้ยังคงความสัมพันธ์นี้ด้วยกันอยู่หรือย้อนกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อยู่นะคะ สองไม้เท้านะ ยังอยากไปต่อด้วยกันนะคะ แต่มีอีกฝ่ายหนึ่งที่มั่นคงมากๆนะ Strength นะคะ ปักหลักรอเลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะห่างหายไปไหนก็ Hangman ยังรออยู่นะคะ แล้วเขาก็กลับเข้ามาในความสัมพันธ์จริงๆนะคะ Wheel of Fortune นะคะ เหมือนคุณเชื่อมั่นว่าเขาไปไหนไม่ได้ ไปจากคุณไม่ได้ ไม่มีใครดีเท่าคุณแล้วนะคะ คุณพร้อมดูแล พร้อมปกป้อง พร้อม support เขาทุกสิ่งอย่างเลยนะคะ คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ เหมือนคุณเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาก็ได้นะคะ แล้วรอวันที่เขาเห็นค่านะคะ แล้วในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนเนี่ย เหมือนเขาก็เห็นในคุณค่าของคุณ แล้วก็พยายามที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้หรือกลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกนะคะ โอเคเลยบทสรุปเป็นแบบนี้ เดี๋ยวอาจารย์ดูให้นะว่าตอนนี้เขาคิดหรือว่ารู้สึกอะไรยังไงกับคุณอยู่นะคะ ในฝั่งของเขานะ ชาวธาตุดิน มีไพ่ของ8เหรียญนะคะ เขายังผูกพันกับคุณอยู่นะ หรือว่า คุณคอยช่วยเหลือ support เขาเรื่องเงินเรื่องธุรกิจมันมีผลประโยชน์อะไรบางอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่านะคะ มีไพ่ของสามดาบ โอ้โห แต่เขาอาจจะเป็นคนเจ้าชู้นะ เป็นคนที่คุยกับคนนู้นคนนี้นะคะ หรือ มีคนเข้ามาในความสัมพันธ์อยู่เรื่อยๆหรือเปล่านะ คนนี้นะคะ มีไพ่7เหรียญนะคะ เขาอาจจะมองหาอะไรใหม่ๆนะคะ คนใหม่ๆที่เข้ามาในความสัมพันธ์นะ แต่ว่า ในช่วงเวลาที่เขาอยู่ด้วยกันกับคุณเนี่ย เขาก็ happy เขาก็มีความสุขนะคะ หรือเขาก็พอใจกับสิ่งที่คุณเหมือนกับคอย take care ดูแลเขาอยู่นะคะ ชาวธาตุดิน มีไพ่ของราชินีไม้เท้าค่ะ จริงๆเขาอาจจะเป็นคนที่เก่งนะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงนะคะ หรือเป็นคนที่ถ้าขยันขันแข็งเอาการเอางานเนี่ย ก็จะไปต่อกับความก้าวหน้าในหน้าที่การงานของเขาได้เป็นอย่างดีนะคะ มีไพ่ของอัศวินดาบค่ะ แต่เขาค่อนข้างอีโก้สูงนะ มีความดื้อรั้นเอาแต่ใจนะคะ หรือบางทีไม่ค่อยฟังคุณเลยนะ ไม่ค่อยเหมือนกับอ่อนโยนกับคุณเลยหรือเปล่านะ สองถ้วยนะคะ หรือเขาเป็นคนเข้าใจยากก็ได้นะคะ ความเป็นอัศวินดาบ แต่สองถ้วยอ่ะ คุณคือคนที่อาจจะเข้าอกเข้าใจเห็นใจเขา มากที่สุดเลยนะคะ เท่าที่เขาเคยพบเจอมาก็ได้นะ เพราะนั้นเหมือนกับเวลาที่เขากลับเข้ามาในความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าคุณเป็น safe zone ให้กับเขานะ พลังงานของสองถ้วยตรงนี้นะคะ มีไพ่ของ ราชินีไม้เท้าค่ะ แล้วเป็นไพ่ของ Lovers ด้วยนะ เขาก็รักคุณนะจริงๆอะนะคะ ไพ่ Lover ขึ้นมาแล้วนะคะ เขาก็รักคุณแต่ว่ามันอาจจะเป็นความรักที่มีหวังผลประโยชน์นะคะ มีหวังให้คุณเอาอกเอาใจ take care ดูแลเข้ามาด้วยนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะให้ในสิ่งตรงนี้เขาได้จริงๆนะคะ ชาวธาตุดินนะคะ เพราะนั้นเขาถึงได้ไปไหนไม่รอดนะ ไม่ว่าจะยังไงอ่ะ คุณก็คือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขานะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็จะกลับเข้ามานะ แล้วก็ Lover นะคะ ได้เห็นคุณค่าในความรักระหว่างคุณกับเขาในที่สุดนะคะ ไม่มีใครดีกับเขาเท่าคุณจริงๆนะ อารมณ์แบบนี้นะคะ ขอดูความรู้สึกของคุณบ้างนะคะ ชาวธาตุดิน ตรงนี้ไพ่สลับเรื่องราวสลับตัวตนกันได้นะ โอ้พลังงานของอัศวินเหรียญนะคะ พลังงานชาวธาตุดินเข้ามาเลย คุณเป็นคนที่ จริงๆเป็นคนเก่ง เป็นคนที่มีความสามารถนะ เป็นคนที่ขยันทำงานนะคะ หาเงินเก่งมากๆก็ได้ หรือมีหน้าที่การงานที่ดีก็ได้นะคะ เหนื่อยมากเลยนะคะ ชาวธาตุดิน ก้าวไม้เท้า เหนื่อยมากนะ สำหรับความรักครั้งนี้นะคะ มันเจอปัญหาอุปสรรคอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ หรือมันไม่ได้ดั่งใจคุณ มันติดขัดไปหมด จนคุณรู้สึกท้อ บางทีคุณก็รู้สึกอยากจะพักนะคะ มันไร้เรี่ยวแรงนะคะ ที่จะไปต่อความรักครั้งนี้เหมือนกัน แปดไม้เท้า โอ้โห ขี่หอยทากเลย <laughs> มันไปช้าๆมากนะ มันแทบไม่คืบหน้าไม่อะไรเลยนะ แต่คุณก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังสามารถที่จะไปต่อได้นะ ถ้าเกิดเหมือนกับเขาให้ความสำคัญกับคุณนะคะ หรือเขากลับมาพูดดีกับคุณ เขากลับมาเอาอกเอาใจคุณนะคะ ทำให้เลิกท้อนะ <laughs> ลุกขึ้นมาแบบ ไปต่อความรักตรงนี้ได้นะคะ มีไพ่เจ็ดไม้เท้านะคะ โอ้โห อาจจะเป็นตัวของชาวธาตุดินเองนะที่ต้องพยายามมากๆกับความรักครั้งนี้นะคะ หรือช่วยเหลือเขาในทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอยากให้คุณช่วยหรือเปล่านะคะ เป็นทาสแห่งความรักนะคะ ไม่ใช่ทาสแมวนะ <laughs> แต่อาจารย์เป็นทาสแมวนะ อาจารย์ไม่เป็นทาสความรัก <laughs> นะคะ เป็นทาสแมวอย่างเดียวพอนะ มีไพ่ของ Temperance นะคะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะว่าอะไรที่มาพร้อมกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ มีไพ่ของ9เหรียญค่ะ แล้วก็6ดาบนะคะ มีไพ่ของ The Fool ค่ะ โอ้ แต่เหมือนกับว่า มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่ดีเข้ามาแล้วนะคะ ในช่วงเวลาเดือนมิถุนายนนี้ก็ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดินเองที่รู้สึกว่า9เหรียญน่ะ คุณก็ต้องรู้จักรักแล้วก็ดูแลตัวคุณเองมากขึ้นนะคะ คุณสวยหล่อ คุณดูมีออร่า มีเสน่ห์มากขึ้นก็ได้นะคะ มันก็เลยเหมือนกับทำให้เขาอะกลัวว่าจะเสียคุณไปหรือเปล่านะคะ เขาอาจจะเหมือนกับเคลียร์ปัญหาอุปสรรคอะไรบางอย่าง แล้วพยายามกลับเข้ามาในชีวิตของคุณ โดยที่คุณอาจจะเหมือนกับ ไม่ได้คาดหวังก็ได้นะ Temperance อยู่ดีมันก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างกระทันหันอย่างปาฏิหาริย์มากๆก็ได้นะคะ ที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันยังเดินทางกันต่อนะ หรือความรักทางไกลก็มีสัญญากันแล้วว่าจะได้เดินทางมาหากันหลังจากห่างหายกันไปนานก็ได้นะคะ พลังงานขึ้นมาแบบนี้นะคะ ชาวธาตุดินนะคะ ยังไงก็ส่งกำลังใจไปให้นะคะ ค่ะ เราไว้กลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ